ก่อนไปรับชมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะเพื่อน ได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ สวัสดีครับเพื่อน มีคำถามเข้ามา นี่เลย จับหมาแบบยกแก๊งให้ดูที ขอจับแบบบ้านๆ
Wow.
ได้เลย ผมก็จะมาจับหมาป่าแบบ ยกแก๊งเลยนะ ไม่ได้จับทีละตัว คือทีละตัวใครๆก็จับได้ใช่ปะ ขนาดทีละตัวยังจับยากเลยนะเพื่อนนะหมาเนี่ย เพราะว่ามันอยู่เป็นเป็นแก๊งไง ถ้ามันอยู่ไม่ครบแก๊งปุ๊บมันก็หนีไปเข้าแก๊งอื่น อันนี้คือความยากของการจับหมานะ จับแบบธรรมชาตินะเพื่อนนะ ถ้าใช้ยุงอ่ะ ใครๆก็จับได้ ใช้ยุงใช้นกนะ ใครๆก็จับได้สบาย ก็แค่คีบมาเข้ากรงแค่นั้นเอง
หืม
ง่ายไหม แต่มันได้ทีละตัวไง หรือใครจะคีบทีละตัวก็ได้ แต่คือ ผมจะเอาแบบบ้านๆธรรมชาติธรรมชาติไง
オッケー。
ได้ดูท้าทาย เออ ผมก็จะเคลียร์หินก่อน บริเวณนี้แหละที่ผมจะทำเป็นกับดักนะ ก็จะไม่ใช้ยุงนะเพื่อน ในการอำนวยความสะดวกผม ผมจะไม่ใช้นะ จะใช้เป็นตัวผมล้วนๆเลย ฟาร์มก็ฟาร์มเอง จะไม่มีการตัดต่อ ก็คือจนกว่าจะได้หมา คลิปยาวแค่ไหนก็ แล้วแต่นะ <laughs> เออ เราก็จับแบบเป็นกลุ่มมันก็ ค่อนข้างที่จะ ระแวงนิดนึง เพราะว่ามันกัดทีนี่กระเด็นนะเพื่อนนะ
What?
มีบัฟทีมอีก ถึกขึ้นแล้วก็กัดแรงขึ้น ผมก็ไม่เคยจับแบบเป็นกลุ่มนะ ก็จะลองคลิปนี้ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ
Wow.
ก็ต้องเอาให้ได้นะ อัดคลิปแล้ว
Yes!
ก็คือเพื่อนๆขอมาแล้ว เพื่อนคนนี้เขาชอบขอแบบท้าทายไง ผมชอบเลย ขอมาเยอะๆเพื่อน ได้ทำอะไรใหม่ๆ บางทีคิดอะไรไม่ออกเพื่อน เออ ขอมา ทรัพยากรก็บ้านๆพอ ใช้เป็น ท่อนไม้ แล้วก็แผ่น แผ่นผนังบ้าน แต่ผมจะใช้เป็นแผ่นที่แบบ มีหน้าต่างช่องเล็กนะ ทรัพยากรมันก็จะเบากว่าแผ่นผนังที่มันเป็นแผ่นเต็ม
Wow.
เออ จะใช้เป็นกรอบประตูก็ไม่ได้นะ เดี๋ยวหมารอดนะ หมามันรอดออกได้ ตัวมันเล็กไง ก็ไม่จำเป็นต้องทำให้มันเป็นแบบ ทรงสี่เหลี่ยมหรือดูดีสวยงามนะ เราเอาแค่ มั่นใจให้มันอยู่อ่ะ ไม่จำเป็นต้องตรงเป๊ะ อันนี้ก็น่าจะเป๊ะนะ ไม่เป๊ะ <laughs> ก็คือ เอาให้อยู่อย่างเดียว โอ้โห และที่เฉียงด้วย สงสัยต้องเสริมอีกชั้นนะ เห็นปะ ผมใช้เป็นแบบ กรอบสี่เหลี่ยมนะ เป็นหน้าต่างสี่เหลี่ยม ถ้าใช้เป็นกรอบประตูหรือแผ่นเต็มเนี่ยมันจะเปลืองนะ ถ้าเป็นแผ่น แผ่นแบบแผ่นเรียบแบบเต็มใช่ไหม มันก็จะใช้ทรัพยากรหินที่มันมากขึ้นไง ซึ่งมันเปลือง ถ้าใช้เป็นกรอบประตูที่มันเป็น แบบให้ใส่ประตูอะที่ผมใช้ประจำ อันนั้นมันก็จะรอดไง
オッケー。
ก็คืออันเนี้ยดีสุดเพื่อน ในการจับหมานะ มาขั้นตอนต่อไปนะเพื่อนนะ ผมก็จะสร้างเป็นแผ่นเรียบแล้วกัน คือรอบก่อนๆเนี้ยผมจะใช้เป็นบันไดใช่ไหม แต่รอบนี้ เรามีพื้นที่ที่แบบ ยังไงอะเสมอนะ เออ
หืม
เราก็วาง partition แล้วก็แผ่นเรียบนะ ให้มันเข้าไปในกับดักเราหน่อยนึง เพื่อให้หมาวิ่งตามเรานะ วิ่งตามเราไปลงกับดัก เฮ้ย หรือมันเลยไปนะ เดี๋ยวลองก่อนแล้วกัน โอ้ มันเลยไปนะ เอาออกแล้วกัน ยังไงหมามันวิ่งเร็วนะ มันเลยตรงนี้อยู่แล้ว เนี่ย นี่ มันเลยตรงนี้อยู่แล้ว ไม่เป็นไรเหลือช่องแค่นี้ไม่เป็นไร
オッケー。
คือหมามันวิ่งเร็วมากเพื่อน บางทีมันเลยกับดักไปเลยนะ เดี๋ยวผมต้องวาง เป็นกรอบประตูนะ กรอบประตูก็ใช้เป็นไม้ก็ได้ เพราะว่ามันกัดไม่ถึงหรอก ผมต้องการให้มันแบบ ไม่กระโดดข้ามไปอ่ะ ผมต้องวิ่งล่อมันไง เออ แล้วผมต้องใช้ความแม่นยำ ในการกระโดดด้วย เดี๋ยวมาลองดู ก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้า ใช้เป็นกรอบประตูนะ ผมก็จะต้องกระโดดให้ตรงกรอบประตูนะ ถ้ากระโดดไม่พ้นนี่คือตาย <laughs> บอกเลย ผมก็จะวางกรอบประตูปิดไว้เลย เพราะหมามันกระโดดเลยแน่นอน นี่ ถ้ากรอบประตูมันอยู่สูงเนี่ย มันไม่สามารถที่จะออกได้นะเพื่อนนะ เพราะว่ามันจะขัดก่อน แบบว่ายังไงอะ พอเรากระโดดข้ามร่องนี้ใช่ไหม เดี๋ยวมันติด เหมือนเป็นการสกัดมันอะไม่ให้มันตามเราลงไปข้างล่างนะ เอา
What?
เดี๋ยวต้องวางอีกชั้นหนึ่ง กันไว้ เพื่อแบบเรากระโดดไม่ถึงบนนะ ก็อีกชั้นหนึ่งก็ได้ แค่นี้พอนะเพื่อน ไม่ต้องวางแบบชั้นล่างนะ รอบด้านนี้ไม่ได้ หมาคือแบบมันหาทางออกนะ นี่ถ้าช่องอย่างนี้มันออกไม่ได้หรอก เพราะว่ามันอยู่ด้านบน
Wow.
โอเค ใครอยากที่จะจับแบบยกแก๊งนะ ถ้าผมจับสำเร็จเพื่อนลองได้เลย
หืม
เอาไปลองดู ยังไงมันก็ติดเหมือนกันนะ ถ้าของผมติด อืม ไป ต่อไปเราก็ทำภารกิจเรา เคลียร์สัตว์บริเวณรอบข้างให้หมดนะเพื่อนนะ เดี๋ยวมันไปสนใจสัตว์อื่น มันจะทำให้แบบนอกเส้นทางเรานะ บางทีเรานำมาแล้ว นำร่องมันมาแล้วใช่ไหม แบบมันไปเจอสัตว์อื่นปุ๊บ มันก็เปลี่ยนเส้นทาง ไม่ใช่เส้นทางกับดักเรา มันจะทำให้เราแบบจับมันไม่ได้นะ แล้วก็เสียเวลา
Oh no!
ก็เคลียร์สัตว์ที่มันอยู่บริเวณนี้ให้หมดนะ ตอนนี้ผมเคลียร์หมดแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการล่อหมา ในการล่อหมานะเพื่อนนะ ไม่จำเป็นต้องเข้าไปใกล้นะ เพราะว่ามันเห็นเราแบบระยะไกล ตกใจเลยกูเมื่อกี้ โอ้ย อืดเรียบร้อย นี่เห็นไหม มันตามเรามาไม่ได้หรอก อ้าว โอ้ย คือมันตามมาไม่หมด โอ้โห น่วงเลยกูน่วงเลย น่วงเลย อึ๊ย อืม เรียบร้อยนะ ก็ยืนรอตรงนี้ก่อน อ้าว มีอีกเหรอ <laughs> โอ้ย ฝูงนี้ เยอะมากเพื่อน คือกูตกใจเลย ช่วงหมาแบบตามมา หันไปเจอหน้าหมาพอดี สะดุ้งดึกเลย โอเค ก็น่าจะหมดฝูงแล้วนะ กี่ตัวเนี่ย ห้าตัว ก็จะคัดนะ ตัวที่เวลเยอะที่สุดนะเพื่อน จะเอาสัก สามสี่ ตัวพอนะ โอเค เพราะว่าเราต้องไปบัฟทีมไง มันสามารถบัฟกันได้ไง จะเพิ่มความถึกแล้วก็กัดแรงขึ้นนะ ซึ่งดีเลย มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งนะที่เวลเก้าสิบกว่านะที่ผมส่องเจอตอนนั้น อืม โอเคตัวนี้ นี่แหละ อุ้ย โอ้จ่าฝูงมันอยู่นี่นะเวลร้อยสี่เพื่อน โอ้โหหวานเจี๊ยบ ผมก็จะใช้เป็น kibble ชมพูนะเพื่อนนะในการ ให้น้องกิน
Yes!
เพื่อได้เวลที่มันเยอะขึ้นนะผมต้องใช้ kibble น้องก็จะกิน kibble ชมพูนะ เพื่อนเอา kibble อื่นมาให้มันก็กินแหละแต่มันไม่ขึ้น ต้องเป็น kibble ชมพูเท่านั้นมันถึงจะขึ้นไว เวลก็จะเยอะขึ้น ตัวนี้เวลน้อยนะ อืม ก็จะเอาเวลที่มันสูงที่สุดนะ อ้าว อ๋อสัตว์เต็มนะคือเราต้องเคลียร์ ผมยังไม่ได้เคลียร์สัตว์ที่บ้านเลยผมทำฟาร์มเนื้อไว้ ผมเกิดเต็มอ่ะ เคลียร์ไป ตัวนี้เวลเก้าสิบกว่านะ จำเป็นจำเป็น มีเวลร้อย เวลเจ็ดเจ็ด อู้นี่ร้อยกว่านะ จากเวลร้อยเจ็ดนะ ขึ้นมาร้อยห้าสิบกว่า
Wow.
ตัวนี้ก็ร้อยสี่สิบกว่าอู้ใช้ได้เลย คือหวานเจี๊ยบเลยเพื่อนคือ คือทีเล็กนี่เอาเราไม่ลงอ่ะ ทีเล็กสองตัวสามตัวนี่เอาไม่ลงแน่นอนเวลระดับนี้นะ เดี๋ยวเก็บของก่อนคือตัวหนักขึ้นมาไม่ได้นะ ปาบ เรียบร้อยนะเดี๋ยวไปลองกัน เดี๋ยวไปลอง skill ความสามารถนะเพื่อนนะว่ามันเป็นยังไงบ้าง โอเคก็ประมาณนี้นะเพื่อนสามตัว ของแท้ ในการวิ่งนี่บอกเลยโคตรแรงเพื่อน
Wow.
วิ่งเร็วมาก ในการกดใช้ buff นะเพื่อนสไลด์ปุ่มโจมตีขึ้นด้านบนนะ เราต้องมีหมาหนึ่งตัวขึ้นไปนะเพื่อนจะใช้ buff นี้ได้ โอเคนะจ๊ะ เราก็จะกัดแรงขึ้นแล้วก็อึดขึ้นนะเพื่อนนะซึ่งดีมากๆมาเดี๋ยวผมมาลองกับยูทาเรนัสนะ เดี๋ยวมาไขว้กันเลย ยูทาเรนัสก็มี buff เหมือนกันนะเพื่อนนะ มันจะ buff ให้คาโน่โจมตีแรงขึ้นแล้วก็อึดขึ้นเหมือนเราเลย เดี๋ยวมาลองดูใครจะอยู่ใครจะไปนะ โอ้ยูทาเรนัสเวลเยอะนะเพื่อนนะเห็นแวบๆน่าจะเก้าสิบนะ อืม เดี๋ยวมาวัดกันเลย มา คือคาโน่นี่ไปหมดแล้ว เมื่อ buff หมดนะเพื่อนนะ เขาก็จะ drop แรงกัดของหมาเราเนี่ย ลงสักแป๊บหนึ่งก็มี cooldown ให้ดูนะ มุมขวาบนนะเพื่อนนะ ก็คือแป๊บเดียวแหละ ไม่นานไม่นาน หมาเหนื่อย โอเคเพื่อน ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะเพื่อนนะ กดกระดิ่งไว้ด้วย ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม และเจอกัน